สวัสดีครับ ผมนายชวลิตพลอยศรีสุข ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงานกับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนพฤศจิกายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนายสมพศ กวางแก้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านสหกรณ์ ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าวเพื่อรับทราบรายงานสรุปผลการรับจ่ายเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และรายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และพิจารณาให้ความเห็นชอบการปิดบัญชี และการจัดทำรายงานการเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นโยบายการกำกับดูแลองค์การที่ดีกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กฎบัตรการตรวจสอบภายในกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการมอบหมายผู้ปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบภายในกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน กองสวัสดิการแรงงาน ประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวบุปผาเลืองสุด รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสมพศ กวางแก้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้างผู้แทนจากหน่วยงานราชการและข้าราชการกรมเข้าร่วมการประชุม การประชุมดังกล่าวเพื่อพิจารณาคำร้องของนายจ้าง กรณีย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวนหนึ่งแห่ง คือ บริษัทบีการ์ดจำกัด มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวนหนึ่งคน กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมพัฒนาแนวทางอาเซียน เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาและการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ในที่ทำงาน วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นายธนัทช่างสาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่สอง ว่าด้วยการพัฒนาแนวทางอาเซียนเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาและการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ในที่ทำงาน จัดขึ้นโดยกระทรวงแรงงานประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เพื่อหารือเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางดำเนินการให้คำปรึกษาและการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ในที่ทำงาน รวมถึงการบริการด้านสุขภาพอื่นๆของประเทศสมาชิกในภูมิภาคอาเซียน อาเซียนออสเน็ต และประเทศสมาชิกอาเซียน บี ซี เอ ที่จะได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน พร้อมด้วยนางสาวยุพาสุภาพ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาขับเคลื่อน ไลน์ Official Teen Club ในสถานศึกษากลไกช่วยเหลือวัยรุ่นระดับจังหวัด โดยบ้านพักเด็กและครอบครัว การขยายระยะเวลายุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นยุทธศาสตร์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม และข้อเสนอจากคณะอนุกรรมการที่ปรึกษาอิสระ รองอธิบดีกสลและผู้บริหารกสวร่วมพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาการก่อตั้งศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาการก่อตั้งศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ และมีพระครูปลัดวรวัฒน์ประสิทธิ์วงศ์ประสูติผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครูพี่เลี้ยงและบุคลากรประจำศูนย์รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ มีนายพัลลภ ไทยอารี ประธานกรรมการมูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน นางดาราพันธ์ นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก ร่วมเป็นเกียรติในพิธีดังกล่าว กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพกายใจ และการเงินแก่แรงงานผ่านเครือข่าย เอช อาร์ ในสถานประกอบกิจการ วันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมโครงการเสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพกายใจและการเงินแก่แรงงานผ่านเครือข่าย เอช อาร์ ในสถานประกอบกิจการต้นแบบเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมนายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน แพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิตและคณะ ผู้แทนฝ่ายทรัพยากรบุคคลภาคเอกชน ผู้แทนสหภาพแรงงาน และผู้แทนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสำนักเก้า เพื่อประชุมหารือแนวทางการเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพกายใจ การเงินให้แก่แรงงานในสถานประกอบกิจการผ่านเครือข่าย เอช อาร์ สหภาพแรงงานชมรมในสถานประกอบกิจการ ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการ ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนเด็กปฐมวัยได้ตามปกติ จึงได้ดำเนินการส่งมอบอาหารเสริมและอาหารว่างได้แก่นมและขนม พร้อมการสแกนแบบเรียนและใบงานผ่าน คิว อาร์ Code รวมทั้งยังได้จัดทำคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอนเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้มีการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ครูประจำชั้นจะมีระบบการติดตามผู้เรียนรายบุคคล ผ่านช่องทางออนไลน์พร้อมจดบันทึกเพื่อสรุปภาพรวมและรวบรวมผลงานกิจกรรมของเด็กปฐมวัยขณะเรียนที่บ้าน กิจกรรมต่อมา ตัวแทนครูพี่เลี้ยงและบุคลากรศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครปฐมได้ดำเนินงานส่งเสริมแนวทางการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยสาระที่สี่ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง องพันสิบเก้า ผ่านกิจกรรม อยู่บ้านก็เที่ยวได้ ซึ่งปัจจุบันวิถีชีวิตของคนทั่วไปจำเป็นต้องปรับตัวในระยะยาวสู่ความปกติใหม่ หรือ New Normal โดยการเข้าศึกษาดูงาน นิทรรศการดาราศาสตร์ ทักษะเพื่อชีวิต เทคโนโลยีอวกาศ ไดโนเสาร์ ขุมทรัพย์โลกสีเขียว โลกแมลง และเมืองเด็กเป็นต้น ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ เพื่อนำมาปรับเปลี่ยน ดัดแปลง ทดลอง และส่งเสริมการเรียนรู้ต่อไป กิจกรรมสุดท้าย ครูพี่เลี้ยงและบุคลากรศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมอบรมออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ในการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยในหลักสูตรต่างๆ อาทิเช่น การส่งเสริมทักษะการรู้คิดเชิงบริหารเด็กปฐมวัย โดยอาจารย์จากสถาบันแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล การวัดประเมินความรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พนิดา สกุลตนาค อาจารย์ภาควิชาการวัดผลและวิจัยการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นต้น โดยได้นำทักษะความรู้ที่ได้รับมาเผยแพร่ให้ครูพี่เลี้ยงที่ได้รับการบรรจุใหม่ และเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานในหัวข้อต่างๆต่อไป เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาประสบการณ์เด็กปฐมวัย การจัดทำคลิปวิดีโอการสอน ใบงาน คิว อาร์ Code การจัดเก็บผลงานแบบ Google Drive เป็นต้น และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสลคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ